โอ้ย ว่าแล้วตัว เขาแบบนี้นี่เอง พ่อใหญ่อย่าเฮ็ดไปทั่วไปทีบเด้อ
ชาชีชายชาชีชาย
พร้อมไหมจ๊ะ เปรี้ยวจ๋า
พร้อมจ้ะ
คุณพินมาตั้งแต่ตอนไหนจ้า
อ๋อก็ มาสักพักแล้วอ่ะ ก็ทันเห็นช็อตเด็ดอยู่นะ
เด็ดบองใดบ่มีบองเด็ด บ่ดีเลย
เข้ากันได้ดีออก
ไม่ไกลไม่ไกลใช่เลยคนบ้านเอง นั่นก็คน
ดีบองใด โอ้
โน่น
มาแล้ว
บ้านเองก็
เบาได้เบาเด้อ
ใจกัน โอ้ เอ้ยชาชีชายชาชีชาย
ไปแล้วไปพุ่นแล้วลูกเจ้าไปแล้วพุ่น โอ้ย ต่างแต่เรื่องแต่เล่าไปไงอันนี้
โอ้ย ยอดเยี่ยมเลยสาธิต
เลิศเลิศ
แบบนี้เขาว่าสุดยอดไง
นี่จุ๊บจิ๊บ ทำไมไม่ช่วยห้ามพ่อใหญ่เลย
โอ้ยจิบก็ตั้งห้ามทั้งบอกว่าเศร้าเศร้าเศร้าห้องจะว่าข้อนี่เจ็บหมดแล้วก็เบิ่งติล่ะพ่อใหญ่น่ะดื้อดื้อ
สาธิตจ๋า
นั่นตายแท้เนาะกูก็ไม่ได้จุดถูกเอิญเนาะ
ขอบคุณสาธิตมากเลยนะจ๊ะที่ร้องเพลงกับเปรี้ยวอ่ะทำให้เปรี้ยวร้องเพลงเพราะขนาดเนี้ย
เปรี้ยว เรื่องแค่นี้เองอ่ะ ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกนะ จุ๊บจิ๊บหิวข้าวแล้วอ่ะกินข้าวกันเถอะ
โอ้ยน้องเปรี้ยวไปกินข้าวไปกินข้าว
ไปกินข้าวเร็ว
ไอ้ร้องให้กับเขาแซ่บแซ่บนะไอ้ตำแจ่วใส่
ทำไมไม่น่าหม้อเดิมวะ
หม้อหยัง
<laughs> หม้อแกงนะจ๊ะ
โอ้ยบ่ต้องห่วงนี้ไอ้ต้มปลาแดกในหม้อบักไง
โอ้ย ไอ้มารหัวใจ
นี่ไม่ต้องพูดเราอะ